สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Ashland Rebellion of Gods ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ ผสม Idle นะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็เปิดโหลดบนสโตร์ไทยทางการเรียบร้อย ตัวเกมเนี่ยมีเพิ่มภาษาไทยเข้ามาด้วยนะ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเกมที่ภาพสวยอีกเกมหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นแนวตั้งนะอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีตามนี้นะครับผมอ่ามีทั้งหมด สิบหก เซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูเอ่อเซิร์ฟ สิบหก ก่อนละกันนะครับ ไปดูในส่วนของการเอ่อสร้างอาชีพก่อนนะครับ ว่ามันมีอาชีพสายไหนบ้างนะครับ
Ask not how many enemies there are.
นี่ฮะ สายอาชีพเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม สายด้วยกันนะครับก็คือนักรบเนาะนะครับ
Ask only where they are.
นี่จอมระห่ำนะครับผมตามนี้อ่านี่ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนักเวทนั่นเองนี่ครับผม
Use the blood of Prometheus.
อ่าโอเค
Light the fire of hope to illuminate a new
ประมาณ นี้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพก็คือนักธนูนะครับผมนี่ครับเฮ้ยนักธนูเท่เนี่ยนี่เป็นไงสุดยอดนะครับ คือทั้งสามสายอาชีพเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ทั้งสามสายเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราเลือกสายอาชีพก่อนนะครับว่าเราจะเลือกสายไหนในการเข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับผม หลังจากนั้นเวลาที่เราเล่นไปเรื่อยเนี่ยนะครับมันจะมีให้ปลดล็อกทั้งหมดสามสายเลยนะครับ ก็เลือกเล่นในทั้งสามสายเลยนะครับ แล้วแต่เราแค่นั้นนะครับผมก็หลังจากเลือกสายอาชีพตรงนี้เนาะก็กดตั้งชื่อแล้วก็สร้างตัวละครก็จบแล้วนะครับ แค่นั้นแหละนะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ในส่วนของอีกหนึ่งไอเอ้ยไม่ใช่หนึ่ง ไอ ดี ดิอีกหนึ่งเอ่อตัวละครนะครับที่ผมได้เล่นไว้นะครับผมอ่ะตัวนี้เนาะนะครับอยู่ที่เซิร์ฟสิบห้านะครับ มากดไปเลยฮะเออภาษาก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันจะมีเพิ่มภาษาไทยเข้ามานะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเล่นเนี่ยอ่ามันจะเป็นช่วงทดสอบนะครับ แล้วก็จะมีเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับผมอ่ะโอเคนี่ฮะเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเติมเงินอะไรต่างๆนะครับ ก็ว่ากันไปนะนี่เติมครั้งแรกนะครับ จะได้รับโบนัสฟรีต่างๆสามเท่านะครับผม แล้วก็มีปีกตรงนี้ด้วยอ่าค่อนข้างเท่ทีเดียวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการต่อสู้เขาครับ เนี่ยเขาก็จะไปต่อสู้แบบนี้เรื่อยๆครับผม เออ ก็จะมีการสะสมตรงนี้นะครับ อันนี้คือพร้อมแล้วนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ ก็จะเป็นการแบบว่าเขาจะให้เรามาทำตาม quest ที่ตัวเกมเขาบอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นการตีบวก คือเกมนี้มันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือแบบตีบวกก็กด auto ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ทำอย่างอื่นก็ auto ล้วนๆนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นว่านะตอนนี้ผมจะปลดล็อกสายอาชีพมาแล้วทั้งหมดสองสายนะครับ ก็คือมีนักเวทแล้วก็มีนักรบนะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าผมผ่านด่าน สามขีดยี่สิบแปด แล้วเนี่ย มันก็จะสามารถปลดล็อกตัวนักธนูได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้เลยอ่าโอเค เรียบร้อยครับ ส่ง quest ต่างๆนะครับ มากดใช้นี้หน่อยแล้วกัน นะใช้ไปเถอะนะครับผมประมาณนี้เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเรานะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงนี้ครับอันนี้คือเราจัดการพวกอ่า monster ตรงด่านย่อยๆตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ต่อไปก็จะเป็นการท้าทายนะครับกดท้าทายตรงนี้แล้วก็แตะเพื่อที่จะไปท้าทายบอสนะครับผมนี่โอเคจัดไปกดท้าทายอัตโนมัติก็ได้นะครับผมเวลาที่มันถึงในส่วนของเอ่อตรงด่านที่มันจะให้เราท้าทายแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องกดอะไรมันก็จะเข้าไปท้าทายอัตโนมัติให้นะครับผมอ่าโอเคเนี่ยตอนนี้คือกำลังฆ่า monster ให้ครบแปดตัวนะครับเพื่อที่จะเข้าไปในส่วนของการเอ่อจัดการกับตัวบอสนะครับผมนี่อันนี้คือเข้าอัตโนมัติแล้วนะครับเพราะว่าผมกดติ๊กอัตโนมัติไว้นะครับนี่ครับมาแล้วใช่โอเคจัดไปเลือกตัวละครอ่ะปึ๊บนี่เห็นไหมมันสามารถเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนตัวละครสลับสับเปลี่ยนได้เลยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมเรายังสามารถที่จะอ่าเปลี่ยนในส่วนของเอ่อตัวละครได้นะครับเนี่ยกลายเป็นตัวอย่างนี้ครับตัวเทพนะครับผมจะมีพวกอาธีน่าพวกทออะไรเงี้ยนะครับเออให้เราสามารถมาเปลี่ยนได้แต่ว่าตอนแรกเราจะมีแค่เอ่อเทพที่เป็นอาธีน่าเท่านั้นนะครับนี่ได้มาแล้วอุปกรณ์สวมใส่ก็กดใส่เลยนี่ฮะมันก็จะใส่เข้าไปนะครับตัวละครเราก็จะมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนเอ่อพวกชุดต่างๆตามที่เราใส่ให้ด้วยนะเออโอเคเรียบร้อยครับพลังลบขึ้นแบบกระจุยกระจายนะครับประมาณนี้โอเคก็ไปต่อนะครับนี่จัดการกับบอสนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของบอสโลกนะครับผมก็จะมีของ drop ที่ค่อนข้างดีหน่อยนะครับอ่ะก็กดไปนี่มันให้เราไปจัดการตามที่เอ่อตาม quest ของตัวเกมมันบอกเนาะนะครับอืมก็เรียกว่าเป็นเกมที่แบบเล่นง่ายๆสบายๆแล้วก็เลเวลขึ้นค่อนข้างไวนะครับนี่จัดการกับบอสตรงนี้ฮะคือในส่วนของตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเอ่อตรงบอสโลกเนี่ยเราสามารถปรับมุมกล้องได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกในส่วนของ skill เนาะก็ปลดล็อกไปนะครับถ้าเกิด skill อื่นเราอยากได้ไวๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ลองกดเข้ามาดูเนี่ยแล้วก็กดมาตรงนี้เปิดใช้ทันทีนี่แล้วก็ใช้เพชรในการซื้อได้นะครับคือตัวเกมเนี่ยเพชรมันค่อนข้างที่จะแจกเยอะนะเห็นไหมอันนี้ผมปลดล็อกได้แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะเพชรนะครับผมแจกเยอะมากๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเพชรนะเวลาเราผ่าน quest หรือว่าผ่านด่านอะไรเงี้ยนะครับมันค่อนข้างที่จะแจกเยอะพอสมควรนะครับผมอ่าโอเคเรียบร้อยประมาณนี้อ่านี่ครับก็ในส่วนของตัวเกมจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับส่วนอื่นๆก็จะมีที่ผมบอกว่าเป็น Idle เนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับให้มันสู้ตรงนี้ก่อนนะฮะสลับสับเปลี่ยนตัวละครอ่ะโอเคนี่ฮะมันจะมีอยู่นะครับเนี่ยตามระยะเวลาตรงนี้กดรับได้เห็นไหมเออเรามารับของรางวัลจากตรงนี้ครับนี่คือในส่วนของ Idle นะฮะที่เราจะสามารถรับของรางวัลได้นะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นตอนเอ่อออฟไลน์นะครับหรือออนไลน์เราก็รับได้หมดนะครับผมประมาณนี้นะโอเคอันนี้เพิ่มความสามารถเข้าไปโอเคเรียบร้อยอ่าได้ของมาใหม่ก็กดใส่ไปให้เรียบร้อยครับนี่มันจะมีของเนาะครับขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามอะไรเงี้ยดูได้เพชรมาเพียบเลยอ่าโอเคครับผม ปึ๊บ นี่เพิ่มพลังกระจุยกระจายนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ก็ปล่อยให้มัน
Tap to challenge Elite Raid to get rare cards and enhancement stones.
จัดการเอ่อตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเมนูด้านล่าง กดเข้ามาดูที่เมนูตัวละครนี่ อันนี้จะเป็นเมนูตัวละครนะครับ ตัวละครผมก็จะมีเอ่อตัวนี้นักรบเนาะ อันนี้เป็นนักเวทนะครับ เราสามารถมาดูตรง skill ได้ครับ นี่ฮะ skill นะครับผม แล้วก็มาดูรายละเอียดของ skill ในแต่ละสายได้นะครับ อ่า โอเค ต่อมานะครับ ก็จะมีเอ่อตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ตัวละครนะครับ แล้วก็มีแฟชั่นนะครับผมนี่ กดเข้ามาดูเห็นไหม แฟชั่นของนักรบนะครับ ประมาณนี้ นี่เอออย่างเท่นะ ชุดน่าจะเหมือนกันนะ นักรบ เอ่อ หรือว่า เอ่อ นักเวทนะครับ ชุดก็น่าจะไม่แตกต่างกัน นี่ครับ เท่ดีนะ เท่ดีครับ นี่นะ อ่า แต่ว่าอาจจะยังมีไม่เยอะนะ ในส่วนของแฟชั่นนะครับ โอเค นี่ฮะ น่าจะมี เอ่อ ย้อมสีได้นะครับผม อ่า ย้อมสีได้ด้วยใช่ไหม ชุดเวลาที่เราได้มา มันก็จะ เอ่อ แตกต่างกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ เพราะว่าเราย้อมสีเองประมาณนี้นะ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของฉายานะครับ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็แต่งตัว อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ แต่งกรอบนะ นะครับ ประมาณนี้ กรอบในส่วนของ ไอ ดี ของเราอะนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการตีหลอมนะครับ คือการตีบวกออโต้นั่นแหละนะครับ แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะตีบวกให้ตัวไหน เออ นะครับ เนี่ย เราจะเลือกปั้นตัวไหน เราจะใช้ตัวไหนบ่อยอะไรเงี้ยนะครับ แค่นั้นเองนะ อ่ะ กดตีบวกให้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อย แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นระบบคู่หู ก็คือไอ้เจ้าตัว เอ่อ พวกทวยเทพต่างๆนั่นแหละ ที่เราสามารถแปลงร่างได้นะครับ ก็จะมีอาธีนานะครับ มีมอริแกนนะครับ ฮอรัส มีทอร์ เห็นไหม ฮาเดส นะฮะ อิทรา นะครับ เฟรย่า อะไรพวกนี้นะครับ ตัวเหล่านี้เนี่ยเราสามารถอัพขั้นขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยกดอัพขั้น auto ได้เลย แค่นั้นเองนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกสัตว์ขี่นี่ครับ สัตว์ขี่ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ อัปเกรด auto ไป นี่ประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของโซสัตว์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็กดอัพไปฮะ นี่ครับผม ดูดิ ได้พลังลบขึ้นมาเพียบเลยนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ ตัวพิทักษ์นะครับ คล้ายๆกับเรียกเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถเปิดใช้ได้นะครับผมเนี่ย อ่า กดซื้อเลยก็ได้นะ นี่ครับ กดใช้ อ่า ใช้เพชรในการซื้อนะครับผม น่าจะมีหลายตัวนะนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย เออ น่าจะมีหลายแบบ ต้องเล่นไปเรื่อยก่อนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีตรงนี้ครับ ในส่วนของการอัพขั้นต่างๆครับ เขา เขาก็จะมีบอกไว้นะครับว่าเราสามารถที่จะเข้ามารับของรางวัลอะไรได้บ้างนะครับ หรือว่าจะไปท้าทายอะไรที่ไหนนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ ก็ท้าทายได้ ก็กดไป มันก็จะพาเราไปท้าทายนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค นี่ฮะ เข้ามาท้าทายแล้ว น่าจะได้ของรางวัลอะไร เอ่อ ดีๆอยู่มั้งตรงนี้นะครับ โอเค จัดไป นี่ ชิวๆฮะ พลังเราเยอะ โอเค คือผมมองว่าสายฟรีก็เล่นได้แบบชิลๆสนุกๆไปนะครับ แต่อย่าคิดไปแข่งกับคนที่เขาเล่นแบบจริงจังในเกมนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็จะเติมเงินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ เราไม่สามารถไปสู้เขาได้หรอกนะครับผม ต้องบอกว่าอย่างนี้นะ โอเค รับรางวัลได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมนะครับ เราสามารถที่จะแบบไปทำการ เอ่อ เนี่ยท้าทายต่อได้นะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีให้เรามาท้าทายอยู่นะครับ ผมจะกดรับรางวัลทำไมมันรับไม่ได้วะ เออ โอเค นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไร อันนี้รับได้ มีรางวัลรุ่งโรจน์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการแบบเติมเงินนะครับ ถึงจะรับได้ในฝั่งนี้นะ ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ตัวเกมเนี่ยผมมาฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมโหลดผ่าน store ไทยได้เลยนะครับผม เอาล่ะ ยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอรับการแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆมาแนะนำนั่นเองนะครับ เอาล่ะ ไว้ค่อยเจอกันนะนะครับ ไปละ สวัสดีทุกคนครับผม